สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวนิยายจีนเรื่องพบพานชายาในแปลงสมุนไพรเป็นของสำนักพิมพ์แจ่มใส2เล่มจบนะครับ ราคาชุดเนี่ยมันจะอยู่ที่619 บาท ซึ่งเรื่องราวของพบพานชายาในแปลงสมุนไพรจะเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่มีชื่อว่าเผยจืออี้ เผยจืออี้นี่เป็นลูกคนที่6ของแม่ทัพคนหนึ่ง และทีนี้พอแม่ทัพไปรบในจวนเนี่ยมันก็จะมีฮูหยินใหญ่ซึ่งเป็นฮูหยินที่แต่งงานอย่างถูกต้องเป็นคนดูแลจวน ในขณะที่แม่ของนางเอกเนี่ยเป็นอนุคนที่4แต่จริงๆแล้วแม่ของนางเอกกับพ่อของนางเอกเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านสมัยเด็กกันรักกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าพอตัวผู้ชายทำงานแล้วอ่ะคือตำแหน่งมันใหญ่สูงขึ้นเรื่อยๆก็ได้รับส่งรับพระราชทานจากฮ่องเต้ก็เลยทำให้ต้องแต่งงานกับผู้หญิงใหญ่ขึ้นแล้วตัวพ่อของนางเอกเนี่ยก็มีความคิดว่าถ้าเกิดเขาสามารถสั่งสมความดีทางการทหารได้มากขึ้นจะได้สามารถขอรางวัลเนี่ยในการที่ยกย่องแม่ของนางเอกเนี่ยขึ้นมาเป็นภรรยาที่เท่าเทียมกันได้ผู้ชายก็เลยออกไปรบหายไปประมาณ10ปีผู้ชายก็เลยทุ่มเทให้กับการรบไงคือเป็นการทำงานเพื่อที่จะทำให้ผู้หญิงที่ตนเองรักเนี่ยสามารถขึ้นมาเป็นภรรยาที่เท่าเทียมกันได้แต่ที่บ้านเนี่ยมันมีหมอดูพอหมอดูมาทำนายว่า นางเอกเนี่ยเป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงดวงของนางเอกจะได้แต่งงานกับคนที่สูงศักดิ์มากกว่าบุตรสาวคนโตซึ่งเป็นลูกของผู้หญิงใหญ่ผู้หญิงใหญ่ก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะกำจัดนางเอกกับแม่ถึงขนาดทำให้แม่ของนางเอกนี่แท้งลูกชายซึ่งเป็นน้องชายของนางเอกนะคือแท้งเลย ในขณะที่นางเอกป่วย ก็ไม่ให้คนหาหมอพูดง่ายๆคือระหว่างนั้นก็จะมีอี้เหนียงคนที่สองหรือเป็นภรรยารองเนี่ย เอาเงินมาช่วยเหลือบ้างตามหมอมาดูแลการบ้านจนกระทั่งสุดท้ายนางเอกกับแม่เนี่ยก็โดนขับไล่ออกจากตระกูลตอนนี้คือท่านแม่ทัพหรือพ่อของนางเอกนี่ไม่รู้เรื่องนะแม่ของนางเอกก็เลยพานางเอกมาอาศัยอยู่ที่ชนบทแห่งหนึ่งและด้วยการเลี้ยงดูนางเอกก็ทำให้แม่นางเอกเนี่ยค่อยๆเจ็บป่วยลงเรื่อยๆตัวนางเอกเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ย้อนเวลามาเกิดในตอนนี้พอดีก็หมายความว่าลูกสาวตัวจริงเนี่ยได้เสียชีวิตลงในระหว่างการเจ็บป่วยที่กำลังเดินทางมาวิญญาณของนางเอกก็เข้าร่างก็เลยมีความรักมีความผูกพันกับมารดาคนนี้มากเพราะว่ามารดาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลเมื่อมารดาป่วยตัวของนางเอกก็ไม่มีเงินก็เลยไปที่หุบเขาเทพเจ้าเพราะว่าเป็นภูเขาเทพเป็นภูเขาที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเข้าไปกันเพราะว่าเป็นความเชื่อของสมัยโบราณแต่ว่าตัวนางเอกเนี่ยเป็นหญิงสาวที่ย้อนเวลาจากอนาคตไม่ค่อยเชื่อเรื่องภูตเทพอยู่แล้วก็เลยไปที่หุบเขาแห่งนี้เพื่อไปหาสมุนไพรเพื่อที่จะรักษามารดาสิ่งที่เธอพบก็คือโสมพันปีซึ่งเป็นปู่โสมและยังพบความลับอีกว่าที่ภูเขาแห่งนี้ที่ชาวบ้านไม่กล้ามาขุดเนี่ยมันมีโสมเยอะมากเลยนางเอกก็เลยจัดการเอาโสมตรงนี้มาขายมารักษามารดา มาตั้งร้านของตัวเองแล้วก็ทำการซื้อภูเขาลูกนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นภูเขาเทพเจ้าแต่ว่ามันก็เป็นที่ของตระกูลตระกูลหนึ่งซึ่งไม่มีใครกล้าใช้ไงพอนางเอกมาซื้อปุ๊บคนก็เลยขายทำให้นางเอกสามารถมีภูเขาที่มีโสมขึ้นได้อย่างมากมายทำให้กิจการของนางเอกขยายใหญ่โตกลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง แล้วทีนี้เรื่องราวมันจะเริ่มจริงหลังจากที่นางเอกกับแม่เนี่ยโดนไล่จากบ้านประมาณ10 ปีแล้วในเวลานั้นเองมันจะมีต้วนอ๋องต้วนอ๋องนี่ก็คือเป็นน้องของฮ่องเต้ที่วางแผนจะก่อกบฏฮ่องเต้ก็เลยส่งองค์ชาย3หรือหวงฝูจี้ซึ่งเป็นพระเอกของเรื่องนี้มาสืบพระเอกก็ทำการสืบกับคนสนิท3คนแต่ด้วยความพลาดท่าพระเอกก็ได้รับบาดเจ็บแล้วช่วงเวลานี้เองมันเกิดเขื่อนแตกมีอุทกภัยเกิดขึ้นพระเอกก็สลบสลายอยู่แถวๆนั้นแหละนางเอกก็ไปช่วยเหลือกลับมาเอาไปให้หมอจางรักษาแต่ทีนี้นางเอกจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่านางเอกเนี่ยมารดาจะห่วงไงกลัวไม่มีสามีก็เลยพยายามจะหาลูกเขยมาให้แต่นางเอกก็ไล่ออกไปหมดเพราะว่าตัวนางเอกเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับสมุนไพรมีแปลงสมุนไพรมีอะไรพวกนี้ มันก็เลยมีคนมากมายเนี่ยอยากจะสู่ขอนางเอกเพราะคิดว่าจะเอาสมบัติตรงนี้ไปด้วยพอนางเอกเนี่ยพูดกับมารดาว่าถ้าเธอต้องไปแต่งงานกับลูกคนอื่นเนี่ยไปแต่งงานเข้าตระกูลอื่นเนี่ยทรัพย์สินที่เธอทำมาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะตกเป็นของคนอื่นถ้าเธอจะแต่งงานจริงอ่ะเธอต้องหาเขยหยิบสวยหรือเขยที่แต่งงานเข้าบ้านมาแทนเพราะว่าก็จะได้มาดูแลกิจการตรงนี้โดยที่เธอเนี่ยไม่ต้องโดนทุบสมบัติไปซึ่งตรงนี้มารดาก็เห็นด้วยแล้วพอประกอบกับอุทกภัยเกิดขึ้นปุ๊บมารดากับแม่นมของมารดาเรื่องเป็นแม่นมของนางเอกด้วยแหละก็มีความคิดว่าเราน่าจะไปหาคุณชายดีๆตกยากนะเพราะว่านั้นเกิดช่วงอุทกภัยไงเกิดแม่น้ำไหลท่วมไงทำให้ตระกูลใหญ่หลายตระกูลล่มสลายทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะนั้นมันก็น่าจะมีคุณชายตกยากแล้วจับพลัดจับผลูก็คือว่าพอพระเอกเนี่ยรักษาตัวหายหน้าที่ในการสืบต้นอ๋องก็ยังเหลืออยู่เพราะหน้าที่ของพระเอกมันยังไม่เสร็จไงพระเอกก็เลยมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆนางเอกแล้วพอแม่ของนางเอกทราบข่าวว่าพระเอกเนี่ยเป็นชายหนุ่มรูปหล่อเป็นลูกผู้ดีตกยากบ้านประสบอุทกภัยจนสิ้นเนื้อประดาตัวมาพักอาศัยอยู่ที่ชั่วคราวเพื่อที่มาฟื้นฟูกิจการ แม่ของนางเอกก็เริ่มเอาข้าวเอาของไปให้พูดง่ายถามวันเดือนปีเกิดถามชะตาพูดง่ายคือหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาผู้ชายคนนี้มาเป็นลูกเขยซึ่งนางเอกพอรู้เข้าก็เกิดอาการหน้าชายนิด แล้วพอพระเอกเนี่ยรู้ว่าโอเคผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของนางเอกก็สนิทสนมด้วยเพราะว่าการที่พระเอกเนี่ยยังทำงานไม่เสร็จในการจะเข้าไปสืบในส่วนที่เป็นภูเขาของต้วนอ๋องอ่ะการที่จะฝากคนเข้าไปทำงานมันจำเป็นต้องแบบมีคนรับรองไงเพราะนั้นนางเอกที่เป็นข้าหบดีที่มีชื่อเสียงตอนนั้นเนี่ยมันน่าจะรับรองได้พระเอกก็เลยไปขอร้องทำให้มันสนิทขึ้นเรื่อยๆพูดง่ายคือมารดานางเอกเนี่ยพยายามจะวางแผนจับคู่ให้ในขณะที่พระเอกเนี่ยต้องการจะอาศัยความสัมพันธ์เนี้ยเพื่อที่จะแฝงตัวสายสืบเข้าไป พระเอกก็เลยประกอบกิจการบังหน้าเป็นนักปั้นกาน้ำชา ก็ต้องมีการไปสำรวจภูเขาไปหาอย่างนี้คือไปแอบสืบข่าวแหละก็คืออาศัยตรงนี้ด้วยในขณะที่นางเอกก็มีปัญหาอย่างนึงก็คืออาจารย์ที่นางเอกจ้างมาสอนหนังสือเด็กกลับต้องไปดูแลภรรยาซึ่งกำลังท้องและเห็นว่าพระเอกเป็นคนมีความรู้ก็เลยจ้างพระเอกมาเป็นอาจารย์ก็เลยมีการเจรจามีการติดต่อกันระหว่างนั้นแม่ก็ฝากของกินมาให้ แล้วสาวๆในหมู่บ้านที่กรี๊ดๆนะก็คือพระเอกหล่อมากเพราะนั้นก็พยายามจะมาเรียนด้วยนางเอกก็อาศัยช่วงนี้เก็บเงินราคาแพงพูดง่ายๆมันก็จะมีหญิงสาวหลายคนที่ไม่พอใจนางเอกเพราะคิดว่านางเอกเนี่ยจะเอาผู้ชายที่หล่อที่สุดในหมู่บ้านไปจนกระทั่งมันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสาวของคนร่ำรวยในหมู่บ้านซึ่งจริงๆพี่ชายเขาเนี่ยก็ต้องการที่จะรวบผัวรวบหานางเอกแต่โดนนางเอกจัดการสั่งสอนไปหลายรอบตัวน้องสาวพอมาเจอพระเอกปุ๊บก็คิดว่านางเอกเป็นอุปสรรคก็เลยวางแผนที่จะทำให้นางเอกถอนตัวไปก็มีการพาไปสั่งสอนที่ริมแม่น้ำปรากฏว่าเขื่อนแตกพระเอกก็เลยช่วยกลับมาซึ่งตรงนี้มันก็จะเกิดความผูกพันขึ้นเพราะว่าพระเอกก็ควบลงมาไปช่วยนางเอกก่อนที่นางเอกกำลังพลัดตกน้ำพอดีก็ช่วยชีวิตมาได้อันนี้เป็นความซึ้งใจกันที่เกิดขึ้นในช่วงกลางๆเรื่องแล้วนะครับผมของเล่มหนึ่งแล้วพอทีนี้เองระหว่างนั้นเนี่ยพระเอกกับนางเอกก็เริ่มคุยกันแล้วว่าแต่ละคนมีความคิดยังไงนางเอกก็มีความคิดว่าเธอต้องแต่งงานกับใครเธออยากจะได้สามีภรรยาแค่คนเดียวคือเธอไม่อยากจะมีปัญหากับ ผู้หญิงคนอื่นคือไม่อยากใช้สามีร่วมกับใครเพราะว่าเธอเป็นคนมาจากยุคปัจจุบันไง พระเอกเนี่ยก็เกิดอาการติดชะงักตรงนี้เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นองค์ชายสามปกติการที่เป็นองค์ชายเนี่ยการที่จะรับชายารับอนุมากมายเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วและการที่จะเป็นชายาเองเนี่ยส่วนมากจะต้องเป็นคุณหนูที่เกิดจากฮูหยินใหญ่หรือลูกเมียหลวงแล้วก็ต้องเป็นขุนนางที่มีระดับสูงๆเพราะนั้นเงื่อนไขของนางเอกมันไม่ตรงพระเอกก็เลยพยายามตัดใจเพราะว่ารู้แล้วไงว่าการแต่งงานของเขากับเธอเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ฮ่องเต้เนี่ยไม่พระราชทานแน่นอน พระเอกก็เลยบอกเป็นในๆว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเขาเสร็จธุระที่เนี่ยเขาคงจะไปนางเอกก็ทำใจระดับหนึ่งเพราะตอนนี้นางเอกก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะแค่ก็คิดว่าเป็นเพื่อนเนี่ยจะไปจนกระทั่งวันหนึ่งพระเอกหายไปนางเอกเลยเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าเธอชอบผู้ชายคนนี้นะแต่ว่าก็พูดอะไรมากไม่ได้เพราะว่าในเมื่อฝ่ายชายเคยบอกล่วงหน้าแล้วว่าจะไปแล้วพอฝ่ายชายไปเธอก็แค่เศร้าๆนิดหน่อยแต่ใครจะไปคิดว่าแทนที่จากกันอย่างนั้นกลับไปพบพระเอกเนี่ยนอนสลบอยู่ริมแม่น้ำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าพระเอกเนี่ยไม่ได้หายไปหรอกแค่เข้าไปสืบข่าวพอเข้าไปสืบข่าวก็โดนคนของต้นอ๋องเนี่ยจับได้เองก็เลยได้รับบาดเจ็บสลบอยู่ริมแม่น้ำนางเอกก็เลยเข้าไปช่วยตอนแรกก็ทำการผายปอดตามวิธีปกติแต่ทีนี้พอผายปอดไปรอบนึงนางเอกก็เลยสั่งให้คนใช้ซึ่งเป็นคนขับรถม้าของเธอเนี่ยทำการผายปอดต่อ คนขับรถม้าคนนี้มันก็บอกมันทำไม่ได้เพราะมันเป็นผู้ชายจะให้ไปจูบกับผู้ชายเนี่ยมันทำไม่ไหวนางเอกก็เลยจำใจต้องทำแทนก็เลยพาพระเอกเนี่ยกลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านพักของนางเอกอันนี้ไม่ใช่บ้านนางเอกเป็นบ้านพักพอแม่มาเจอแม่ก็ไม่พอใจเพราะว่าถ้าเกิดชอบกันก็รวบหัวรวบหางแต่งงานไปเลยไม่ใช่มารักกินซ่อนกินนางเอกก็บอกว่าไม่ใช่พระเอกแค่ป่วยก็เลยพารักษาเฉยก็เลยมีการพูดเรื่องแต่งงานนางเอกก็เลยตัดสินใจไหนๆก็ต้องแต่งอยู่แล้วเพราะว่าท่านหมออาจารย์ก็มาบอกว่าสุขภาพของท่านแม่ไม่ดีนะท่านแม่ก็เหมือนกับว่าเป็นห่วงกลัวว่าหลังจากที่ตายไปจะไม่มีใครดูแลลูกสาวไง นางเอกก็เลยตัดสินใจแต่งงานละกันในช่วงที่นางเอกตัดสินใจแต่งงานนี้เองพระเอกที่กำลังป่วยก็ได้ทราบข่าวจากคนขับรถม้าคนขับรถม้ามันก็พูดประมาณว่าทั้งที่พระเอกเนี่ยไปล่วงเกินนางเอกแล้วแต่ทำไมปล่อยให้นางเอกไปแต่งงานกับคนอื่นพระเอกก็เลยโกรธบอกว่าพระเอกเนี่ยเคยไปล่วงเกินนางเอกยังไง
คนขับรถม้าก็เลยเล่าว่า
ตอนที่พระเอกสลบเนี่ยนางเอกทำการผายปอดให้พระเอกได้ยินก็โกรธก็เลยบุกไปในงานที่นางเอกกำลังจะเลือกคู่แต่งงานอยู่ไปโวยวายว่านางเอกเนี่ย ล่วงเกินพระเอกแล้วไม่ยอมรับผิดชอบทำเอาชื่อเสียงของนางเอกสุดท้ายแม่ของนางเอกก็เลยจับพลัดจับผลูเนี่ยให้พระเอกกับนางเอกเป็นคู่มั่นกันไปก่อนเพราะว่าสาเหตุที่พระเอกมาเนี่ยก็ไม่พอใจด้วยไงว่าที่นางเอกเนี่ยซึ่งเขารักแล้วนะก็จะไปแต่งงานกับผู้ชายอื่น ในขณะที่นางเอกก็เริ่มรู้สึกชอบกับพระเอกแล้วทั้งคู่เมื่อแม่จัดการปุ๊บก็เลยโอเคยอมมั่นกันพระเอกก็เลยขอเวลาประมาณ1ปีถึง3ปีในการแก้ปัญหาเพื่อที่จะรับนางเอกได้อย่างสมเกียรติและทีนี้เองพระเอกก็สามารถจัดการเรื่องต้วนอ๋องได้ก็ต้องกลับไปยังเมืองหลวงเรื่องมันตลกก็คือว่าพ่อของนางเอกเนี่ยรบทัพจับศึกกลับมาก็เลยส่งคนเนี่ยมารับนางเอกกับแม่กลับไปโดยให้เหตุผลว่า เมื่อนางเอกกลับมาจะทำทุกวิถีทางทำให้แม่ของนางเอกสามารถขึ้นเป็นภรรยาที่เท่าเทียมกันได้เพราะว่านางเอกเนี่ยอยากเรียกแม่ว่าแม่ไม่ใช่เรียกว่าอี้เหนียงนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นธรรมเนียมจีนสมัยก่อนอ่ะถ้าเกิดเป็นลูกของอนุลูกของภรรยารองเนี่ยจะต้องเรียกว่าอี้เหนียงไงซึ่งนางเอกไม่ชินตรงนี้พอนางเอกกลับไปจวนเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเพราะว่าผู้หญิงใหญ่ก็ไม่ยอมซึ่งตรงนี้บิดาของนางเอกเนี่ยก็จัดการกับผู้หญิงใหญ่ทันทีเพราะว่ามันมีเหตุผลที่แม่ของนางเอกเนี่ยเคยแท้งลูกเพราะว่าผู้หญิงใหญ่ทำร้ายก็เลยเอาเหตุผลเนี้ย ส่งผู้หญิงใหญ่เข้าห้องพระไปก่อนคิดว่าผู้หญิงใหญ่สงบแต่ทีนี้พี่สาวคนโตเนี่ยก็มาลาวีเรื่อยๆนางเอกก็ตอบกลับไปเรื่อยๆแต่สิ่งที่มันสนุกและตลกก็คือว่าพระเอกมาเจอนางเอกในเมืองหลวงไงทั้งคู่เจอกันคนรักอ่ะก็แบบว่าพูดคุยกันหยอกล้อกันนางเอกก็เลยบอกไปว่าช่วงเนี้ยตาเจ็บนิดหน่อยเพราะว่าดูอ่านหนังสือบัญชียามค่ำคืนเนี่ยดวงตาเนี่ยมันแสบพอตกกลางคืนเนี่ยองค์ชายสามเนี่ยก็ส่งไข่มุกราตรีมาให้นางเอกก็โกรธไงเพราะนางเอกเนี่ยไม่รู้ว่าพระเอกเนี่ยเป็นองค์ชายสามนะเพราะว่าไข่มุกราตรีเนี่ยมันเป็นของมีค่าไงถ้าการที่จะรับของมาเนี่ยเดี๋ยวคู่มั่นอย่างพระเอกเนี่ยจะไม่พอใจนางเอกก็เลยไม่กล้ารับของขององค์ชายสามก็เลยส่งไป พอนางเอกเนี่ยไปเจอพระเอกอีกรอบหนึ่งก็บอกว่าช่วงนี้เจ็บคอเพราะว่ารู้สึกหมอนเนี่ยไม่ค่อยดีพอนางเอกกลับไปบ้านปุ๊บองค์ชายสามก็ส่งหมอนมาให้อีกทำเอานางเอกโกรธเพราะว่าการส่งหมอนมาให้อ่ะมันเหมือนกับว่าเป็นของใช้ส่วนตัวผู้หญิงในห้องนอนเนี่ยคือมีแต่คนรักเขาจะส่งกันมันไม่ควรไงแต่ว่าพ่อของนางเอกต้องจำใจรับไว้นะเพราะมันเป็นของพระราชทานหมอนไว้นี่มันเป็นของพระราชทานขององค์ชายซึ่งได้รับมาจากไทเฮาเท่านั้นยังไม่พอไงนางเอกก็ไปเจอพระเอกอีกรอบหนึ่งทีนี้นางเอกก็บอกว่าช่วงนี้อากาศมันหนาวองค์ชายสามก็เลยส่งผ้าห่มไหมฟ้ามาให้ผ้าห่มไหมฟ้าเนี่ยมันเป็นผ้าห่มที่ไทเฮาพระราชทานทำอะไรก็ไม่ได้โยนทิ้งก็ไม่ได้ฉีกทิ้งก็ไม่ได้แถมที่เด็ดที่สุดคือมันเป็นผ้าห่มที่องค์ชายสามเนี่ยใช้อยู่ทุกค่ำคืนทำเอาทั้งจวนแม่ทัพอยากจะชี้หน้าด่าองค์ชายสามนะปกติคือเอาของใช้ส่วนตัวของผู้ชายมาส่งให้กับผู้หญิงซึ่งไม่ได้เป็นอะไรกันแถมเป็นคุณหนูในห้องหออีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ควรทำและทีนี้สาวใช้ก็มาเล่าเรื่องนั้นเนี่ยว่าที่เมืองหลวงเนี่ยมันมีธรรมเนียมประเภทที่ว่ามีคุณชายเนี่ยชอบแกล้งจีบผู้หญิงพอจีบแล้วก็จะทิ้งไป
เหมือนกับว่าเป็นการเล่นพนันของพวกคุณชายสูงศักดิ์
ทำให้นางเอกเนี่ยเข้าใจองค์ชายสามผิดอีกจนกระทั่งมันจะมีงานเลี้ยงคัดเลือกพระชายาขึ้นซึ่งฮ่องเต้เนี่ยพยายามจะคัดเลือกพระชายาให้กับลูกๆของตนเองแล้วนางเอกก็ไม่อยากไปหรอกแต่ต้องไปเพราะว่าพระเอกขอให้ไปเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นซึ่งพอนางเอกไปก็ไปทราบความเป็นจริงว่าพระเอกเนี่ยเป็นองค์ชายสามในงานเลี้ยงเพราะว่าตัวพี่สาวคนโตเนี่ยพยายามจะผลักนางเอกตกน้ำซึ่งระหว่างนั้นก็จะมีการกลั่นแกล้งมากมายเช่นโอเคส่งคนมาทำลายชุดของนางเอกบ้างนางเอกก็อาศัยที่ว่าพระเอกเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเสื้อก็ไปขอเสื้อใหม่จากหลงจูได้ประมาณนั้นทีเนี้ยนางเอกก็เลยน้อยใจเพราะว่าทั้งที่พระเอกเนี่ยปิดบังฐานะมาประกอบกับข่าวลือของพวกผู้ชายเสเพที่พยายามหลอกลวงผู้หญิงสาวจนกระทั่งถึงแม้ว่าพระเอกเนี่ยจะสามารถปลอบนางเอกได้แต่นางเอกก็ยังคงเสียใจอยู่ก็คงวิ่งหนีออกไปเพราะว่ามีความรู้สึกว่าความฝันของเธอเนี่ยมันคงจะเป็นจริงไม่ได้เพราะหนึ่งเธอเป็นลูกอนุสองการที่จะแต่งงานผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเป็นองค์ชายผู้สูงศักดิ์คือสู้เจ็บตอนนี้ดีกว่าเจ็บปวดระยะยาวก็เลยตัดสินใจที่จะถอนมั่นกับพระเอกดีกว่าแต่ว่านางเอกเนี่ยวิ่งมั่วๆตอนที่เสียใจก็เลยหลงเข้าไปในตำหนักของไทเฮาไทเฮาเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่าฮ่องเต้เพราะว่าฮ่องเต้เนี่ยรักแม่มาก ไทเฮาเนี่ยมาเจอนางเอกก็เห็นหยกกำไลที่นางเอกสวมไว้ซึ่งเป็นกำไลของตัวเองที่เคยประทานให้กับนางเอก มันจะมีเหตุการณ์อยู่เหตุการณ์นึงก็คือตอนที่นางเอกเดินทางเข้าเมืองหลวงพร้อมกับแม่เพื่อที่จะมาจวนแม่ทัพอ่ะได้ไปค้างแรมที่หนึ่งแล้วที่ค้างแรมมันเต็มก็เลยแบ่งห้องให้กับคนที่มาทีหลังคนที่มาที่หลังเนี่ยนางเอกก็แค่รับทราบว่าเป็นคนใหญ่คนโตแล้วฮูหยินเฒ่าป่วย นางเอกก็เลยให้โสมไปฮูหยินเฒ่าก็เลยส่งกำไลมาตอบแทนให้พอไฮเฮาเนี่ยทราบความเป็นจริงแล้วว่านางเอกเป็นใครก็คือเป็นคนที่เคยช่วยชีวิตเป็นคนที่เธอถือว่าเป็นเทพธิดาก็เลยคิดจะทำให้ความรักของนางเอกสมหวังก่อนที่จะส่งนางเอกไปยังงานเลี้ยงอ่ะ ก็บอกกับนางเอกว่า นางเอกสามารถขอพรได้ข้อหนึ่งแล้วเธอจะทำให้สมหวังพอไปถึงงานเลี้ยงปุ๊บนางเอกรู้ว่าหญิงชราที่เจอในห้องพระเนี่ยเป็นไทเฮาแล้วบอกให้เธอขอพรได้ข้อหนึ่งนางเอกก็เลยบอกไปว่าสิ่งที่เธอเคยขอไปแล้วเนี่ยขอไปแล้วรอบหนึ่งไม่สามารถขอได้อีกแล้ว ไทเฮาก็เลยถามว่านางเอกเคยขออะไรไป นางเอกก็เลยบอกว่านางเอกเคยบอกกับเป็นคนรับใช้สูงอายุอะที่มาเอาโสมเนี่ยนางเอกเคยบอกว่าขอให้หญิงชราคนนั้นน่ะหลังจากกินโสมแล้วเนี่ยขอให้ปลอดภัยขอให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงละกันซึ่งเป็นสิ่งที่นางเอกเคยขอไทเฮาไปแล้วตอนนั้นก็เลยทำให้เธอเนี่ยไม่สามารถขอพรได้อีกแล้วแต่ตรงนี้มันทำให้ฮ่องเต้ทำให้ฮองเฮาค่อนข้างที่จะประทับใจซึ่งตัวฮองเฮาเนี่ยเป็นแม่ของพระเอกเจอพระเอกลบเล้าหลายๆรอบก็จิตใจก็โอนเอียงมาอยู่แล้วล่ะฮ่องเต้ก็ประทับใจนางเอกให้คนมาสืบประวัตินางเอกอยู่แล้วเพราะว่าลูกชายก็มาขอร้องว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้สืบประวัติดูโอเคกุมกิจการร้านยากุมกิจการสมุนไพรพูดตรงคือเป็นคนที่มีหัวการค้าพูดง่ายๆคือฮ่องเต้ก็ไม่อยากจะปล่อยมือกับสะใภ้คนนี้เหมือนกันด้วยความดีของนางเอกคือให้นางเอกขอได้อีกข้อหนึ่งแล้วจะทำให้สมหวังซึ่งพระเอกก็ลุ้นมากเลยขอให้แต่งงานกับกูขอให้แต่งงานกับกูแต่นางเอกกลับขอให้มารดาได้เป็นภรรยาที่เท่าเทียมกับสามีซึ่งฮ่องเต้ก็บอกว่าผู้หญิงใหญ่ที่มีปัญหาเพราะตอนนั้นเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่พระเอกเนี่ยแก้แค้นคืนทางนางเอกด้วยก็คือว่ามันจะมีการโชว์พระเอกก็ให้คนเนี่ยไปตัดเสื้อผ้าของลูกสาวสองคนของฮูหยินใหญ่พอทำการแสดงเนี่ยเสื้อผ้ามันเลยขาดทำให้ฮูหยินใหญ่กับลูกสาวสองคนเนี่ยโดนลงโทษตำแหน่งฮูหยินใหญ่ตรงนี้มันก็เลยว่างซึ่งพอนางเอกขอไปฮ่องเต้ก็เลยบอกว่างั้นก็ภายใน3ปีนี้ถ้าเกิดบรรดาอี้เหนียงในจวนของแม่ทัพคนใดสามารถท้องและมีทายาทให้กับแม่ทัพได้คนนั้นจะตั้งขึ้นเป็นฮูหยินใหญ่เป็นในว่าถ้าเกิดภายใน3ปีนี้ไม่มีใครท้องได้ก็จะตั้งแม่ของนางเอกขึ้นแล้วกันแต่ขอประวิงเวลาไว้หน่อยเพราะว่าบรรดาอี้เหนียงคนต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีแบบพวกตระกูลเนี่ยหนุนหลังอยู่ในขณะที่แม่ของนางเอกเนี่ยไม่มีใครหนุนหลังเลยไงเพราะฮ่องเต้ก็ต้องบริหารจัดการตรงนี้ด้วยพระเอกก็เลยฉวยจังหวะนี้ขอเลยว่าถ้าเกิดภายใน3ปีแม่ของนางเอกสามารถขึ้นเป็นฮูหยินใหญ่ได้ก็ขอให้ฮ่องเต้เนี่ยพระราชทานสมรสของเขากับนางเอกขึ้นด้วยซึ่งฮ่องเต้ก็รับปากภายใน3ปีถ้าเกิดแม่ของนางเอกมีลูกชายได้แม่ของนางเอกก็ได้ขึ้นเป็นฮูหยินใหญ่นางเอกก็ได้แต่งงานกับพระเอกทีนี้เรื่องราวหลังๆนะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงอยู่คนหนึ่งซึ่งปกติเนี่ยถูกวางตัวไว้เป็นว่าที่ชายาของพระเอกองค์ชาย3เมื่อนางเอกเข้ามาแทรกเนี้ยผู้หญิงคนนี้ก็เป็นลูกของราชครูก็ไม่ค่อยพอใจก็วางแผนที่จะทำร้ายนางเอกมีการยืมมือผู้หญิงสองคนคนหนึ่งก็เป็นท่านหญิงเกาหยางที่หลงรักพระเอกอีกคนหนึ่งก็เป็นพี่สาวคนโตของนางเอกที่แม่กับน้องสาวเนี่ยโดนสั่งไปบวชชีในขณะที่ตัวเองเนี่ยจากที่เป็นคุณหนูใหญ่เป็นลูกของผู้หญิงใหญ่เนี่ยโดนลดขั้นเป็นลูกอนุไงต้องไปแต่งงานในฐานะภรรยารองมีการลดลำดับตรงนี้ของมันเป็นธรรมเนียมนะเพราะฉะนั้นก็เลยแค้นนางเอกก็เลยพยายามยืมมือสองคนนี้ ที่จะมาจากการนางเอกซึ่งพระเอกก็เลยต้องออกรองมาปกป้องแน่นอนว่าการปกป้องของนางเอกเนี่ยทำเอาพ่อตาอย่างท่านแม่ทัพนะครับถึงกับกระอักเพราะบางเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในจวนท่านแม่ทัพไงพระเอกก็เลยฉวยจังหวะนี้พาตัวนางเอกไปไว้ที่วังอ๋องเลยพอท่านแม่ทัพเนี่ยมาตามพระเอกก็แกล้งทำเป็น ให้นางเอกเนี่ยเอาหนังสือไปดู ท่านแม่ทัพมาเห็นหนังสือปุ๊บก็ตกใจเพราะหนังสือเนี่ยเป็นหนังสือหายากแล้วพระเอกที่ทำทีเหมือนกับว่าเพิ่งซ้อมกระบี่เสร็จนะก็เอากระบี่มาวางไว้แล้วก็บอกว่าหนังสือพวกนี้ทิ้งถ้าเกิดนางเอกไม่ชอบเนี่ยก็จะทิ้งไปเพราะว่าให้นางเอกมาช่วยคัดหนังสือเฉยท่านแม่ทัพเห็นหนังสือที่แบบเป็นหนังสือหายากเป็นหนังสือของยอดคนเป็นคำชาพิชัยสงครามเป็นคัมภีร์วายุพวกนี้กำลังจะโดนนางเอกทิ้งท่านแม่ทัพก็เกิดอาการอยากได้นะครับเสียดายจริงๆเสียดายพระเอกก็บอกว่าเอางั้นถ้าเกิดท่านแม่ทัพเนี่ยอยากได้ก็เอาไปแล้วกันเพราะว่าเก็บทิ้งไว้เดี๋ยวก็เผาทิ้งอ่ะก็ทำเอาท่านแม่ทัพอ่ะถึงกับอึ้งเลยแล้วพอไปเหลือบเห็นกระบี่ที่พระเอกทิ้งไว้ท่านแม่ทัพก็แอบจับดูเพลินเป็นกระบี่วิเศษของแม่ทัพในสมัยยุคราชวงศ์ก่อนที่ใช้ในการรวบรวมแผ่นดินแม่ทัพก็ค่อนข้างที่จะอยากได้นะเพราะว่าเป็นแม่ทัพไงก็เลยอยากได้กระบี่วิเศษ
พระเอกก็ให้กลับไปด้วยเพราะว่ากระบี่วิเศษควรคู่กับแม่ทัพปกติแล้วพระเอกก็ไม่ค่อยได้ใช้กระบี่หรอก
พระเอกก็ให้ทั้งกระบี่ให้ทั้งคัมภีร์ให้ทั้งหนังสือไปเนี่ยแม่ทัพก็เลยมีความเริ่มจะชอบลูกเขยคนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจนพอมันเกิดเรื่องในจวนเนี่ยแม่ของนางเอกก็เลยอยากจะให้นางเอกไปนอนด้วยไง
ไหนลูกสาวคนโตจะมาทำร้ายจนเกือบตายจนทำเอาห้องของนางเอกพังจะต้องซ่อมแซมใหม่
ท่านแม่ทัพก็จะไม่ได้กอดเมียแล้วทีเนี้ยพระเอกก็เลยพูดไปแยบๆว่าถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยต่อไปอ่ะท่านแม่ทัพก็คงจะนอนคนเดียวอ่ะสู้ให้เขาแบบว่าดูแลนางเอกดีกว่าไหมจนสุดท้ายเนี่ยทั้งหวานล้อทั้งผลประโยชน์หลายๆอย่างเนี่ยแม่ทัพสุดท้ายก็เลยให้พระเอกเนี่ยไปคุยกับนางเอกแล้วกันถ้านางเอกตกลงก็ตามใจ เพราะยังไงก็ ดีกว่าต้องนอนคนเดียวไงใช่ไหมแม่ทัพสุดท้ายพระเอกก็เลยสามารถพานางเอกไปไว้ที่จวนอ๋องได้ต่อมาเรื่องมันก็จะสงบแล้วล่ะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรเพราะว่าหลังๆเนี่ยมันก็จะกล่าวถึงพอแม่ของนางเอกสามารถคลอดลูกชายได้นางเอกกับพระเอกก็ได้แต่งงานกันแม่ของนางเอกเนี่ยคลอดแฝดสามออกมาเป็นผู้หญิง1คนเป็นผู้ชาย2คนในขณะที่พอนางเอกแต่งงานผ่านไป3ปีเนี่ยนางเอกก็คลอดลูกแฝดชายหญิงมาอันนี้เป็นการจบเรื่องราวของพบพานชายาในแปลงสมุนไพร สำหรับเรื่องพบพานชายาในแปลงสมุนไพรครับมันเป็นนิยายฟีลกู๊ดอ่ะเอาง่ายๆเลยคือเวลาอ่านนะนางเอกนะจะเป็นพวกอารมณ์ดีทำอะไรไม่ค่อยมีอุปสรรคหรอกก็คือว่ามันจะประสบความสำเร็จในขณะที่พระเอกก็เป็นชายหนุ่มที่รู้จักหน้าที่นะมีการแบ่งแยกระหว่างความเป็นจริงกับความต้องการคือในตอนแรกเนี่ยยอมตัดใจกับนางเอกไงเพราะว่ารู้ว่าฐานะไม่เท่าเทียมกันแต่พอรักแล้วพอรู้ว่านางเอกจะแต่งงานกับผู้ชายคนอื่นแล้วก็เกิดอาการไม่ยินยอมก็เลยทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ได้แต่งงานกับนางเอกเพราะฉะนั้นอุปสรรคต่างๆในช่วงหลังของนางเอกที่เกิดขึ้นเนี่ยพระเอกจะเป็นคนที่คอยแก้ไขให้ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังแน่นอนว่าด้วยสติปัญญาและการระวังตัวของนางเอกนะนางเอกก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้วล่ะในระดับหนึ่งแต่ก็มีพลาดบ้างไม่ใช่ไม่มีซึ่งตรงนี้เองก็จะได้พระเอกคอยช่วยเหลือ เพราะว่านางเอกในเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะมีการแก้แค้นมีการเอาคืนอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่าเวลาการแก้แค้นเวลาการเอาคืนอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้รุนแรงนักก็คือเป็นการแค่สั่งสอนประมาณที่เรียกว่าถ้าแรงมาก็แรงกลับแต่ไม่โหดเหี้ยมถึงขนาดเอาถึงตายในขณะที่พระเอกเนี่ยเป็นคนที่จัดการเด็ดขาดคือใครมายุ่งกับผู้หญิงของเขาเนี่ยเขาจัดการ แม้กระทั่งผู้หญิงสองคนที่รักเขาอยากจะเป็นชายาของเขาไม่ว่าจะเป็นลูกสาวของท่านราชครูไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงเกาหยาจะมารังแกนางเอกพระเอกก็จัดการเด็ดขาดนะครับให้ส่งสองคนนั้นเนี่ยไปเป็นเครื่องบรรณาการไปแต่งงานกับราชบุตรอีกแคว้นหนึ่งเลยคือตัดปัญหาไปเลยคือไม่ต้องมารังควานนางเอกอีกคือเรื่องนี้มันอ่านให้ความรู้สึกดีไงมันอ่านเป็นเรื่องราวที่เขียนมาฟีลกู๊ดคือมันให้อ่านตลกขบขันด้วยเพราะว่า พฤติกรรมของพ่อตาอย่างท่านแม่ทัพเนี่ยที่วางก้ามนะว่า จะขัดขวางความรักของพระเอกกับนางเอกเพราะอยู่ๆก็มีองค์ชายสามเนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงอยู่ๆจะบังคับเอาไทเฮาเนี่ยมา ให้ต้องยกลูกสาวให้อยู่ๆก็อาศัยช่วงที่ตัวเองเนี่ยไม่อยู่เนี่ยแอบมั่นกับลูกสาวตัวเองเหมือนกับว่าไม่ไว้หน้าเขาเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะขัดขวางแต่พอเจอพระเอกเนี่ยรอบแรกก็เอาชามาให้รอบสองก็เอาหนังสือมาให้คัมภีร์ยุทธมาให้เอากระบี่วิเศษมาให้ สุดท้ายท่านแม่ทัพก็พูดตรงๆนะเหมือนกับจะขายลูกเอาของมากกว่าแต่ตรงนี้ก็ยังมีการวางปลอมนะไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าใส่พานถวายนะแต่ก็
รู้ว่าลูกเขยดีๆสายเปย์แบบนี้คงจะหาลำบากอ่ะ
ในขณะที่แม่ก็ค่อนข้างที่จะรักนะแม่นี่ก็พยายามเป็นเหมือนกับเป็นคนที่ทำให้พระเอกกับนางเอกรักกันอ่ะเพราะว่ามองแล้วไงอยากจะได้ลูกเขยที่ดูแลลูกขาวไงก็พยายามหาผู้ชายที่ดีให้ลูกอ่ะ คือเป็นกรรมเทพที่ทำให้พระเอกกับนางเอกรักกันเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรหรอกเพียงแต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์โผล่มาเป็นนิดๆหน่อยมันก็แก้ปัญหาไปได้อย่างง่ายๆ เรื่องมันไม่หนักมากมายอะไรอ่ะคือมันอ่านได้ความรู้สึกอมยิ้มสนุกไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเรื่องพบพานชายาในแปลงสมุนไพรผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากได้เรื่องเครียดๆหนักๆนะอยากได้เรื่องสบายๆอ่านเบาๆ อ่านไปอมยิ้มไปขบขันไปกับพฤติกรรมความสัมพันธ์ของตัวละครอย่างเช่นพระเอกเนี่ยเป็นคนใส่ใจนางเอกนะ อย่างเช่นรู้ว่านางเอกชอบทานขนมเพราะว่า เห็นนางเอกแต่ละครั้งเนี่ยก็กินขนมเนี่ย ก็เปิดร้านขนมมาพูดง่ายคือรอเลยว่าถ้าเกิดนางเอกมานี่ก็จะได้เอาขนมให้นางเอกกินได้อย่างง่ายๆหรืออย่างการเปิดร้านในเมืองหลวงเนี่ยพระเอกก็วางแผนจัดการให้ทุกอย่างมีการติดต่อคนใหญ่คนโตให้ซึ่งเป็นองค์ชายทายาทจริงๆคือเป็นพี่ชายตัวเอง มีการวางแผนฮุบเอาร้านของคนที่จะมาทำร้าย
ซึ่งพระเอกก็ช่วยนางเอกได้หลาย ๆ เรื่องนะสำหรับเรื่องนี้ พูดง่ายๆคือเรื่องนี้เราจะไม่ค่อยพบเห็นนางเอกมีอุปสรรคอะไรหรอกเพราะว่าพระเอกจะคอยจัดการให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อ่านสบายใจอมยิ้มแล้วก็มีความสนุกสนานไปกับมันนะครับผมไม่ต้องเครียดอะไรมากมายอ่านเอาอารมณ์ดีๆสำหรับเรื่องพบพานชายาในแปลงสมุนไพรยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับ คือสำหรับคนที่อยากได้เรื่องที่ไม่ยาวมากนะครับผมแค่2เล่มจบ สำหรับเรื่องที่ไม่ต้องเครียดไม่ต้องหนักไม่ต้องอะไรเอาเรียกได้ว่าอ่านแล้วสบายๆใจอมยิ้มอมยิ้มไปเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนุกและน่าสนใจนะครับผม